I'm an angel with a shotgun, shotgun, shotgun. Angel with a shotgun, shotgun, shotgun. Get out your guns, battle's begun. Are you a saint or a sinner? If love's a fight, then I shall die. With my heart on a trigger. They say before you start a war, you better know what you're fighting for. Well, baby, you are all that I adore. If love is what you need, a soldier I will be. I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe.
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็เข้าไปอยู่ในเกม Shadow Fight นะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้เล่นอะไรนะครับ ก็เข้ามาก็รอมันโหลดเข้าหน้าจอผมก็ถ่ายเลยนะครับ ผมยังไม่ได้เล่นอะไรเลยผมยังไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งโหลดนะครับ แล้วก็ถ่ายเลยดีกว่า คิดว่าถ้าเกิดโหลดแล้วถ่ายเลยน่าจะดีที่สุดนะครับ โอเค กับเกมนี้ครับ เป็นเกมที่มันมีนานแล้วครับ ผมก็เลยมาอยากลองมาเล่นนะครับ ก็อยากเล่นดูนะครับ ยังเล่นไม่ค่อยเป็นเลย เฮ้ยทำยังไงวะกระโดดเตะสองครั้ง แป๊บแป๊บโอ้ เอาดี ความจริงผมก็เคยเล่นมาก่อนนะครับ ในเครื่องเก่านะครับ วิธีการใช้ท่าไม้ตายก็ประมาณนี้นะครับ เพื่ออ้าวชนะ หนึ่งนะครับหนึ่งตาแล้วโอเค ดูตาที่สองนะครับ มา เฮ้อ มาสิ เอ้ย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  ไอ้จี้จี้จี้ เจอเจอเจอหัวแตก ตาที่สองผมเลือดไม่ลดเลยนะครับตอนนี้ อุ้ยอุ้ยโดนแล้วเลือดเอ้ยเลือดก็ลดแค่นิดเดียวนะครับ ตาย เอ้าโดนต่อยแค่หมัดเดียวนะครับรอบที่สองชนะเฉยเลย โอ้ยูวินครับด้านบนนะครับ อ๋อเคยเล่นมาก่อนแล้วนะครับผมก็รู้ว่าต้องเล่นยังไง สเต็ปท่าเทพแม่งทำยังไงนะครับ ให้แม่งโหดนะครับโอเคเดี๋ยว ปืนก่อนนะครับมีด โอเค ไป สู้ครับสู้ บอสตัวแรกนะครับโอเค มาสู้กับบอสตัวแรกกันเลยดีกว่านะครับ มา ว้าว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  Holy shit เดี๋ยว เจอ เพื่อหน้า มือเท้าหน้า มีหน้าเหรอมีหน้าโอ้ มีหน้า หนึ่งครั้งครับ ชนะไปแล้วครับ มา ทำอะไรไม่ได้ อะไร โอ้มีความโดดเด่นนะ โอ้ยมีความโดดเด่นฮะ มีความโดดเด่น มีความโดดเด่นเว้ย มีความโดดเด่นเหรอ ฮะ โหดโหดเว้ยโหด เอาไงเอาไง เอาไง เอาไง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  โอ้โห ชนะเว้ยชนะเว้ย อะไรวะ โอเคแล้วนะ โอ้เดี๋ยวแฮก ครับเมื่อก่อนผมเคยแฮกนะครับ ผมเข้าไปตรงนี้ครับแล้วก็กดด้านล่างครับที่มันมีป้ายขึ้นนะ ผมเคยแฮกมาก่อนนะครับ ตอนนี้แฮกไม่ได้ครับมันเป็นภาค2นะครับ ถ้าอยากให้ผมสอนก็คงจะไม่ได้ครับเพราะ มันเป็นภาค2แล้วนะครับก็แฮกไม่ได้ก็เสียใจด้วย มา สู้เลยครับ วัชชาชีพ พลังประชาวัชชาครับ อ้าวลูกมีลูกเหรอฮะมีลูกโอ้ เอาเตะเอาเตะเอาเตะฮะลงไปนอนก่อนพื้น ลูกเหรอฮะ ทำไมต้องลุกด้วยกระโดดมีกระโดดลุก ลงไปนอนเถอะ อย่าเพิ่งโดดเลยนะจ๊ะ เล่นครับมันเล่นเว้ย อ้าวอะไร ถีบเหรอ ไม่ต้องอยู่ที่สูงอยู่ที่ต่ำไป นอนเอา เอา อย่าเอา ชอบตีลังกาทำไมไม่นอนลงไปกับพื้นเลย เนี่ยนอนกับพื้น เอา อะไรอะไร นอนลงไป นะครับ ตอนนี้บอกเลย ผมว่าผมเบาเสียงหน่อย เพื่อเสียงมันดังเกินไปนะครับ สำหรับที่ใครไม่อาจไม่ได้ยินผมก็ขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าคลิปบางคลิปผมก็อ๋อนี่ไง กระโดดเตะ2ครั้งนะครับ รู้วิธีใช้แล้วนะก็เลื่อนลงมาก็ ชิบ แล้วก็เข้าไปอย่างนี้ อ๋อมันจะให้ผมเอานั้นใช่ไหม บล็อกบล็อกได้ เอาไปที่ตรงนี้ก่อนโอ้ เล่นเป็นต้องการทำตามกันต่อนะ นี่คือชีวิตของคนเรานะครับ ตอนนี้ผมเล่นตามใจได้แล้วใช่ไหม โอเคนะ ซื้อชุดก่อน อ๋อซื้อชุด ความจริงระบบเกมมันไม่ให้ผมซื้อนะครับแต่ว่าผมจะโกงระบบนะครับ ความจริงนี่มันโกงได้นะครับแต่คนส่วนใหญ่จะเล่นตามกฎนะครับ ผมว่าเพื่อความอยู่รอดนะครับผมว่าคนซื้อเสื้อไว้ก่อนนะครับ เอ้ยอะไร มีตีลังกาอ๋อ เอาล้มมีล้มเหรอทำให้ใครล้มฮะ ทำให้ใครล้มฮะ ฮะฮะ เอาฮะลงไปนอนกองพื้น อย่าเดินมา บอกว่าอย่าเดินมา เตือนแล้วนะเว้ย บอกว่าบอกว่าอย่าเดินมาอย่าเดินมา บอกว่าอย่าเดินมา ไม่ฟังไม่ฟัง เจออัดแม่งเลย เอาเหรอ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  เอาเหรอโอ้ อุ้ยเชื่อ เฮ้อ เอามาดิ เอา อย่ามาบอกเตือนไปก่อนอย่ามา อย่ามา อย่ามานะอย่ามา โอ้ จะเตะ เสร็จ เตะหน้าล้มมึงเลยนะครับ ว้าโหดโหดคนเทพนะครับคนเทพ โอ้ นี่ซื้อชุดไว้ก่อนครับแฮกระบบ วัส อะไรวะ ช่างมันนะครับโอเค เดี๋ยวเมื่อมาให้เราเล่นเองแล้วก็เล่นกันไปก่อนนะครับ รับ1เพชรนะครับ ซื้อหมวกได้แล้วมั้งเนี่ย180แพงชิบเป๋ง ก็เล่นเล่นเล่นไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเคมา แล้วตัวนี้แล้ว คงจะได้เงินประมาณ70กว่านะครับ ได้70กว่าทีนี้ดีใจเลยนะครับ อุ้ยอุ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โหใจเย็นครับน้องครับใจเย็นครับใจเย็นครับพี่ ครับพี่ครับใจเย็น อาวุธพี่จะแรงไปไหนอาวุธพี่จะแรงไปไหนครับ อาวุธพี่จะแรงอาวุธพี่จะแรงไปไหนครับ ใจเย็นครับใจเย็นครับลุกขึ้นมาคุยกันก่อนครับอย่าเพิ่งนอนครับอย่าเพิ่งนอนครับ ลุกขึ้นมาคุยกันก่อนนะพี่ครับ ลุกขึ้นมาคุยกันก่อนอย่าเพิ่งนอนกองพื้นครับอย่าเพิ่งนอนอย่าเพิ่งนอนครับพี่คุยกันก่อนนะครับ อ้าวพี่ลงไปนอนทำไมอะ ผมชนะเฉยเลยอะ <laughs> ไอ้กากนะนี่คือเวลาผมเอาจริงครับใกล้ตายยิงไม่โหด แต่ได้แค่บางครั้งครับ โอ้พี่ชายเย็นครับ พี่ชายครับพี่ชายใจเย็น พี่แกใจเย็นครับพี่แก ใจเย็นครับ ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ผมทำได้แค่ครั้งเดียว อารมณ์กดผมทำได้แค่ครั้งเดียว อย่าทำผม อย่าทำผมอย่างเงี้ย ผมไม่กลัวผมไม่ชอบอย่า ผมนี่ก็กลัวนะครับว่าผมจะตายตอนไหน จะตายแล้วโอ้ชนะเฉยเบย ชนะเฉยเบย เงอ อะไรวะ เดี๋ยวเบอร์ได้เงินมาก็เอาไปซื้อนะครับ ของที่โหดๆนะครับ อาวุธก็ซื้อนะครับโอเคมีเงินก็ต้องซื้อนะครับไม่ใช่เก็บขี้งกไว้นะ เพราะว่ายังไงเราก็ต้องเอาอาวุธที่โหดอยู่แล้ว ไปเล่นกันก่อนเลยนะครับ มาสู้กันก่อนนะ ว่าของจะมีประสิทธิภาพดีหรือเปล่านะครับ ซื้อมา200เลยเหลือเงินแค่54 บาท มา โอ้โอ้โอ้ ใจเย็นครับพี่ใจเย็น โอ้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 สเต็ปพี่แกโหดสเต็ปพี่แกโหด สเต็ปโหดแล้วอ๋อ เวลาจับทุ่มที่แชร์เราโดนจับทุ่ม อะไรมีพิรุธ ถ้าทางมีพิรุธ มาสิมาสิ เอาแม่งหลบเดินต่อยอันหน้าตุ้มตุ้ม นี่ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา เย่ เนี่ยเทพอ้าวยังไม่จบนี่หว่า ชิปเป่งแล้วไง10 นาทีแล้ว รับรองครับ part ต่อไปนี้เล่นอย่างเมามันครับ จะตาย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  เพิ่งตายนะ ลุกขึ้นมา บอกให้ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา อย่าต่อยอย่าต่อยอย่าต่อยต่ำ ต้องลุกขึ้นมาต่อยอย่างซื้อได้แบบนี้เบื่อ ทำไมต่อยไม่โดนวะ ชิปชิป ชิป จะตายแล้วจะตายจะตาย อู้ตาย งอ ทุกครั้งที่ใกล้ตายก็รอดมาทุกทีเลยนะครับ เป็นไง เทพเทพ เดี๋ยว อย่างง่ายๆก็ซื้อหมวก นะครับ หมวก แซด เกิดการมาเล่นกันต่อเลยนะครับผมเหลือเวลาอีกไม่กี่นาทีนะครับตอนนี้มันอาจ11 นาทีแล้วอย่างที่คลิปเก่าๆผมเพิ่งบอกไปนะครับว่า15 นาทีเมื่อไหร่นี่ ก็ที่เราลงมาที่เราลงทุนมามันก็ล้มเหลวนะครับ โอ้โหแม่งดูมันตีดิ ตีเป็นว่าเล่นเลย มาสิ มาเดมาเดมาบาเด แป๊บนึงผมว่าผมฟุกนะ ทำไมมันกากจังวะ หมดตัวที่แล้วมันยังโหดกว่าตั้งเยอะมาดิ อ้าวอ้าวอ้าว หลบมีหลบ มีอ้าว โดนทุ่มเองเหรอโดนทุ่มเองโดนทุ่มเอง เอาขา โอลิเชต ต้องเข้าใจนะครับผมเล่นกากอยู่นะครับ โอ้ ทำไมมันโหดจังวะ ทำไมมันไม่ได้โหดอะไรไม่ทำไมต่อสู้นานจังเลย ต่อสู้นานต่อสู้นานฮะต่อสู้นาน เอา เอ้ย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  เฮ้อ ย่อ งอ โอเคครับตอนนี้เหลืออีก1 นาที เพิ่มไม่เวลาจะหมดแล้วนะครับผมต้องรีบทำต้องรีบเล่นไว้ ให้สุดยอดที่สุดนะครับ ไม่เอา อะไรวะ เลือกอัพผมเอาอันนี้แล้วกัน นะครับจะได้มีของเยอะๆโอเค งั้นเราโอ้มันก็10 อย่างเลยหรือ ว้า ของเปิดใหม่นะครับ เต็มเลย โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปก่อนครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ชอบมากๆกด subscribe สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับไปก่อนสวัสดีครับ